สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2565 ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณ เลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนา เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2565 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 9902 เลขท้าย 3 ตัวบน 902 2 ตัวบน 02 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 99 ครับ นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 24 สิงหาคมครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันนะครับ จากการนำเลขท้าย 4 ตัวหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดซึ่งออก 9902 ครับ มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับ หลักพันครับ นำเลข 9 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้ 4 ตัวครับ 4 ตัวคำนวณได้มี 2 3 7 8 ครับ 2 3 7 8 หลักร้อยครับนำเลข 9 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 2 3 7 8 ครับ 2 3 7 8 หลัก 10 ครับนำเลข 0 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวนะครับ 4 ตัวมี 1560 ครับ 1560 หลักหน่วยครับนำเลข 2 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 3580 ครับ 3580 นี่คือเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 สิงหาคมครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนครับ ผมนำหลัก 14 ตัว 1560 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 3580 จะได้ชุด 2 ตัวบน ดังนี้ครับ 1 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 3 1 5 1 8 1 0 5 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 5 3 5 5 5 8 5 0 6 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 6 3 6 5 6 8 6 0 0 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 0 3 0 5 0 8 0 0 รวมทั้งหมดในชุด 2 ตัวบน 16 ชุดด้วยกันครับมาลุ้นกันนะครับว่า 16 ชุดนี้จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับส่วนชุดดึงเด่นนะครับ ผมจะตัดนะครับจาก 16 ชุดให้สมาชิกดูนะครับเพื่อที่จะหาตัวเลขตัวเด่นที่สุดในชุด 2 ตัวบนให้สมาชิกดูนะครับมาดูหลัก 10 ครับหลัก 10 4 ตัว 1560 ครับ 1560 ดึงเลข 1 นะครับดึงเลข 1 ดึงเลข 6 2 ตัวครับวางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัว 3580 ครับ 3580 ผมดึงเลข 3 นะครับดึงเลข 3 และดึงเลข 8 2 ตัวครับวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลัก 12 ตัว 1 กับ 6 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว 3 และ 8 จะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนหวยลาวพัฒนาครับจากทั้งหมด 16 ชุดครับจะเหลือชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี 13 18 63 68 ทั้งหมด 4 ชุดครับใน 4 ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย 2 ตัวบนหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 ครับมาลุ้นครับจะมาตามสูตรไหมครับส่วนชุด 3 ตัวบนครับ ชุด 3 ตัวบนมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อย 4 ตัวครับ2 3 7 8 ครับ2 3 7 8 ดึงเลข 3 ครับดึงเลข 3 ดึงเลข 8 2 ตัวนะครับวางหลักร้อยนำมาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด 1 3 1 8 6 3 6 8 จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ในชุด 3 ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ3วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดจะได้ 3 1 3 3 1 8 3 6 3 3 6 8 8 วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับจะได้ 8 1 3 8 1 8 8 6 3 และ 8 6 8 รวมทั้งหมดในชุด 3 ตัวบน 8 ชุดด้วยกันนะครับมาลุ้นครับจะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนในชุด 2 ตัวล่างครับ มาดูหลักพันนะครับหลักพัน4ตัว 2 3 7 8 ครับ 2 3 7 8 ดึงเลข 2 ครับดึงเลข 2 และดึงเลข 7 2 ตัวครับผมจะนำ2กับ 7 นะครับ 2 ตัวหลักพันมาจับคู่กับหลักร้อยเด่น 2 ตัว 3 และ 8 ครับจะได้ชุดเด่น 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี 2 3 2 8 7 3 7 8 4 ชุดครับมาลุ้นกันนะครับ4 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ ในชุด 2 ตัวบน 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง ผมจะสรุปชุดเน้นและชุดรอง ให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ มาดูชุดเด่น 2 ตัวบนก่อนครับ 13 18 63 และ 68 ครับ ชุดเด่นเน้นไปที่นะครับ 68 ครับ เน้นไปที่ 68 รองมาที่ 18 ครับ เน้น 68 รอง 18 ครับ นี่คือชุด 2 ตัวบนครับ ส่วนชุด 3 ตัวบนครับ ทั้งหมด 8 ชุดครับ ใน 8 ชุดนี้ครับ ชุดเด่นเน้นไปที่ 868 นะครับ ชุดเด่นเน้นไปที่ 868 ครับ ส่วนชุดรองครับ ชุดรองเน้นไปที่ 318 ครับ เน้นไปที่ 318 ครับ เหลือ 2 ชุดครับ จากทั้งหมด 8 ชุดครับ จะเหลือที่ 2 ชุด 318 และ 868 เท่านั้นนะครับ ส่วนชุด 2 ตัวล่างทั้งหมด 4 ชุด 23 28 73 และ 78 ครับ ชุดเด่นเน้นไปที่ 78 ครับ เน้นไปที่ 78 รองมาที่ 73 ครับ รอง 73 เน้น 78 รอง 73 นะครับ นี่คือชุดเด่นเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ ในชุด 2 ตัวบนนะครับ เน้น 2 ชุด 18 และ 68 ชุด 3 ตัวบน ทั้งหมด 8 ชุด เน้นไปที่นะครับ 318 และ 868 ชุด 2 ล่าง 4 ชุด เน้นไปที่ 73 และ 78 นะครับ นี่คือ เลขเด่นชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบน และ 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาครับ ส่วนในชุด 4 ตัวนะครับ ในชุด 4 ตัวผมนำชุดดึงเด่น 2 ตัวล่างครับ 73 และ 78 นำมาจับคู่กับชุดดึงเด่น 3 ตัวบน 2 ชุด 318 และ 868 นะครับ จะได้ชุด 4 ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้นะครับ ในชุด 4 ตัวที่สรุปจับคู่ไว้ครับ ก็จะมี 73 63 ครับ 73 63 73 68 ครับ 73 68 78 63 78 68 73 18 78 18 ทั้งหมด 6 ชุดครับ มาลุ้นครับ นี่คือชุด 4 ตัวนะครับ ผมจะสรุปชุดฟันธงให้สมาชิกดูนะครับ ในชุดฟันธงหวยลาวพัฒนาครับ จากเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นหลักพัน หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างนะครับ ในชุด 4 ตัวฟันธงนะครับ ในชุดฟันธง 4 ตัวนะครับ ทั้งหมด 6 ชุด ใน 6 ชุดนี้ครับ ชุดเด่น 4 ตัวผมเน้นไปที่ 7868 ครับ เน้นไปที่ 7868 รองมาที่ 7318 ครับ รอง 7318 ครับ เหลือ 2 ชุดครับ 7868 และ 7318 นะครับ นี่คือชุดฟันธง 4 ตัวครับ และชุดฟันธง 3 ตัวบนครับ 3 ตัวบนชุดฟันธงไปที่ 868 รองมาที่ 318 ครับ เด่น 868 รอง 318 ชุดฟันธง 2 ตัวบนครับ เด่น 68 รอง 18 ครับ เด่น 68 รอง 18 ชุดฟันธง 2 ตัวล่างครับ เด่น 78 รอง 73 นะครับ นี่คือชุดฟันธง 4 ตัว เด่นและรอง 3 ตัวบน เด่นและรอง 2 ตัวบน เด่นและรอง 2 ตัวล่าง เด่นและรองหวยลาวพัฒนางวดประจำ วันที่ 26 สิงหาคมนะครับ มาสรุปเลขเด่น 2 ตัวบน 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ 26 กันเลยนะครับ จากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปจับคู่เด่นในชุด 2 ตัวนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 1 3 1 8 6 3 6 8 2 3 2 8 7 3 และ 78 รวมทั้งหมด 8 ชุด ใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวครับ มาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 สิงหาคมนะครับ นี่คือข้อมูลแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่กำลังติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจนะครับ ตัวเลขที่ได้นำลงคลิปให้สมาชิก ดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรที่ผมได้คิดค้นสูตรคำนวณขึ้นมาให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับสมาชิกทุกท่านนะครับ มีสูตรเป็นของตัวเองนำมาเทียบมาชนกันจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านมากที่สุดนะครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2565 ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2565 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ